ฟรีฟาย X ซอร์ดอาร์ตออนไลน์เฮ้ย ใช่เหรอ คิริตู คุณผู้ชมครับก่อนไปชมคลิปกันวันนี้ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำครับคุณผู้ชม นั่นก็คือเว็บ Th Shop ครับคุณผู้ชม มีทั้งระบบสุ่มเพชร Free Fire ระบบสุ่มของ rare ของหายาก ยังมีของรางวัลให้เลือกสุ่มตั้งมากมายเลยนะครับ นี่ครับสุ่มบัตร True Money สุ่มบัตรสร้างห้อง Free Fire สุ่มของ rare นะครับคุณผู้ชมนี่มีท่าปักธงด้วยอย่างเท่ ระบบสุ่มเพชร Free Fire ก็มีครับคุณผู้ชมรางวัลใหญ่ได้ตั้ง 1,800 เพชรนะครับสุ่มรูเล็ตของหายากโอ้ท่ามังกรด้วยอย่างเท่และยังมีนี่คุณผู้ชม สุ่มท่าทางสุดหายากนะคุณผู้ชมนี่ครับมีหมดเลยนะท่าปักธงท่ามังกร MP40 มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันดิผมจะได้หรือเปล่าวันเนี้ยตอนนี้ผมก็เติมมาแล้วนะครับ210 บาทนะเดี๋ยวไปลุยกันเลย มาจะออกง่ายไหม จัดมาจัดมาไม่ได้ครับ มาอีกสักครั้ง จะได้หรือเปล่า ปับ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  ออกไม่ออกออกไม่ออก เฮ้ยผมได้ท่าทาง MP40 นะผู้ชม หลังจากที่เราได้รับท่าแล้วเราก็ติดต่อที่เพจเขาเลยนะครับผู้ชมเพจของ Th Shop นะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มเพชร Free Fire และสุ่มของหายากแบบนี้ เว็บ Th Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม wine1133 เดิมนะครับนะ ก่อนที่ไปชมคลิปกันก็ฝากกระทืบไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมมี คำคมเฉียบๆมาฝากให้คุณผู้ชมนะครับ ความรักก็เหมือนการเล่นเกม แค่นั้นแหละ <laughs> แค่นั้นแหละ ไปละไว้มาต่อ EP หน้าคิดก่อน มาที่คลิปแรกแล้วคุณผู้ชม อย่าปิดการมองเห็นแฮชแท็กเกม Free Fire ของน้องภูน
เวลาคุณไปลง rank solo คุณเคยเจอหรือเปล่า พวกที่นอนแอบบนหลังคาโคตรน่าเบื่อเลยเด้อเว้ยเฮ้ยพี่อยู่ทำไมบนหลังคา นี่เขากะจะมาเล่นเกมหรือเขากะจะมานอนครับเนี่ยฮัลโหล
อ๋อ สายแคมป์สายแคมป์
อยากรู้จริงๆเลย
แต่เดี๋ยวนะมุมกล้อง
เวลาคุณ
แล้วมึงเห็นเขาได้ไงมึงอยู่บนหลังคานะ เดี๋ยวเฮ้ยมึงก็อยู่บนหลังคาไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยมึงว่าเขาได้ไงอะตัวเองก็อยู่บนหลังคานะก็ว่าอยู่มุมกล้องแม่งแปลกๆทำไมมันเห็นกันได้ไงวะ <laughs> ฟรีฟาย X ซอร์ดอาร์ตออนไลน์เฮ้ยใช่เหรอ คิริตู <laughs> โอ้ย เขาไม่เรียกคิริโตะแล้วเนี่ย เท่นะน่าจะเข้าไทยนะครับเนี่ยคิริโตะนะ หน้าโคตรเหี้ยเลยโอ้ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว คือผู้ชมจำกิจกรรมใหม่ได้ไหมครับ4 ปีอ่ะก็ไม่ใหม่หรอกก็กิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่เราจะไปถ่ายรูปกับตัวละครใน ห้องที่เป็นเขาสร้างขึ้นมาครบกิจกรรม4 ปีอ่ะก็คือถ้าเราถ่ายครบแล้วเราก็จะได้ระเบิดสีชมพูมานะครับถ้าใครยังไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยไอ้นี่มันแต่งตัวเลียนแบบเป็นเฮียโตะแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะให้คนมาถ่ายรูปด้วยเขาจะเข้าใจผิดนะ <laughs> มันเหลี่ยมดีเว้ยเนี่ย อ๋อการแต่งตัว คุณผู้ชมรู้ไหมการ์ตูนที่ผมชอบที่สุดคือนารูโตะนะครับเป็นการ์ตูนที่ผมดูตั้งแต่เด็กๆนะพอดีอาจารย์คนที่เป็นคนเขียนน่ะ เขาได้เสียชีวิตลงหลังจากนั้นก็คือผมก็เลิกดูเลยอเล็กซิสซานเชส เอามายืนบังทำไมอ่ะ เอา ทำไมเขามายืนขวางใกล้ๆอ่ะ นี่ <laughs> ดีนะ ที่หลังเอาหนักๆกว่านี้นะไม่รู้กดได้ไงหนึ่งหลาเนี่ย <laughs> น่าจะให้หนักกว่านี้นะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะน้องนะ เฮ้ย ผีเหรอ อ๋อฟิลเตอร์ตื่นมาผมงอนยันลูกบวชนะถ้าผมเห็นอย่างนี้นะถ้าแฟนทำอย่างนี้นะกูเลิกเลย <laughs> โอ้โห ถ้าเปิดมาเจออย่างนี้นะ <laughs> ผมเลิกเลยถ้าจะเล่นอย่างนี้นะไม่เอานะ งอนยันลูกบวชอะลองดูดิ IQ 10,000 บวก อ๋อ ถ้ารู้เหลี่ยมแล้วก็จัดการพวกมันเลยนะครับไอ้พวกไหนที่มันชอบขึ้นชั้นลอยแล้วไปนั่งแคมป์พันยาน่ะ ซัดมันเลยนะครับทุกคนนะ เวลาเล่น 4-4 นะ เอาเพื่อนกันซะงั้นเอา <laughs> ตี 5ครับทุกคน ไปด้วยนะ ขอไปด้วย ช่วยกันช่วยกัน ปิดไอ้วอช่วยกัน <laughs> สามัคคีกันซะกันอ่ะโคโน่อ่ะย่อเอ้า ตี 5ครับขอไปด้วยนะขอเกาะไปหน่อยเอาจริงดิ
นี่ผมแค่นึกผมยังขำเลยนะเนี่ยทำไมคุณยอมเสียเวลาใช้ชีวิตจากวันจันทร์ไปถึงวันอาทิตย์ตั้ง7 วันอะ ทำไมคุณไม่ลองใช้ชีวิตจากวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ดู มันใช้เวลาแค่วันเดียวเอง เฮ้ยก็จริงดิ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตตั้งแต่ ทำไมคนเราถึงใช้ชีวิตตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันอาทิตย์ ทำไมไม่ใช้ชีวิตตั้งแต่วันอาทิตย์ไปถึงวันจันทร์ ว่ะ สรุปใครงงกันแน่วะสรุปเรางงหรือเขางง สรุป วันอาทิตย์มันก็นับไปข้างหน้าแค่2 วัน ช่างมันเถอะไปเถอะ <laughs> ไปเถอะปวดหัว ปั๊มถังยังไงให้โดนด่า
ปั๊มถังไหมปั๊มถังไหม
ปั๊มถังไหม
เอาดีให้พี่ตีปั๊มก่อนให้พี่ตีปั๊มก่อนให้พี่ตีปั๊มก่อน โอ้ยเย็ดแม่ไอ้เหี้ยกูดันมาตั้งนานเหี้ยดาวมึงกูตกแล้ว
<laughs> ปั๊มมาตั้งนานนะ ปั๊มถังอะ ปั๊มแรงมาตั้งนานนะเจอปั๊มถังทีเดียวนะ คำว่าหลาบไม่มีอยู่จริงไม่สงสารตัวเองได้โปรดสงสารเจ้าอาวาสบ้างพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพวัน
เล็กดิว่ารู้ไหมเนี่ยว่าจะมีพระ battle กันถามตัวเล็ก ไม่รู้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 
<laughs> ไอ้นี่ก็ใส่สีเหลืองมานะ
ก็ เกมว่าก็ยืนยันได้ว่า
อ๋อ
คำว่าหลาบไม่มีอยู่จริง
<laughs>
ผมขอฝากความในใจนิดนึงว่าอาจารย์
อ่ะ
ว่า
ไม่สงสารตัวเอง ไม่สงสารตัวเอง ได้โปรดสงสารเจ้าอาวาสบ้าง
ถามตัวเล็กดิว่ารู้ไหมเนี่ย
นักข่าวขำขี้แตกขี้แตนนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> รู้กันนะว่าใครนะ บารมีถังฟ้ามาอีกแล้วบารมีถังฟ้า
เฮ้ย ทางฟ้า
อ๋อสูตรเดิมสูตรเดิมนี่นอนยิงด้วย
มาดิมาดิบารมีถังฟ้า
บารมีถังฟ้า
ด้วย
เย็ดเคสูตรนี้มันได้แบบบารมีถังฟ้า <laughs> บารมีถังฟ้า บารมีถังฟ้านะ <laughs> จ่อยเลยฮะ จ่อยเลย
แล้วหมดศรัทธาในถังฟ้าละ
<laughs> บารมีถังฟ้าเป็นไงล่ะ
มึงดูนี่ ไอ้มึงเห็นเฮลิคอปเตอร์ป่ะ
เห็น ไอ้ล่วงแน่ๆเลยโอ้เรา
เอ้ยมันจอด มึงดูเฮลิคอปเตอร์พี่มึงดูเฮลิคอปเตอร์ ขาไม่ห้าไม่ห้า
น่าจะลบหนักอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ อ๋อยึดเคแรงแกน นี่ปาดคอใส่
โอ้ยเซ็งเว้ยอยากเตะปากคนไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าว แรงแกน <laughs> M1887 เฮ้ย skin ปืนใหม่ อ๋อน่าจะมาไทยในไม่ช้านะคุณผู้ชมนะ ปูบินได้ เฮ้ย มันอยู่ในน้ำนี่ก็มันก็ลอยน้ำได้ดิปูอ่ะ ปูทะเลนะเนี่ย อ๋อ ได้ไงอ๋อ ขาหลังไอ้ที่เป็นแบบเป็นคีบว่ายน้ำอย่างนี้เองนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นปูลอยน้ำนะ ไม่ถือว่าโกง เฮ้ยเลือด300เฮ้ย skill อะไรวะ เลือด300อะวิ่งขึ้นชาร์จเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ combo นะแบบนี่ครับ skill ก็ตามนี้เลยนะ พี่ตั้มเบอร์มาอีกแล้ว
ตอนเล่นอย่าเป็นควายครับตอนตายอย่าดันเป็นโค้ด บินมาอย่างหงแต่ลงอย่างหมาอันนี้ก็ไม่เอานะน้องๆนะอย่าไปหาทำนะ อย่าเปรี้ยวครับเดี๋ยวได้เลี้ยวไปล็อบบี้นี่เหมือนขี้ล็อบบี้ต้องการตัวนะจ๊ะ
<laughs> นี่เหมือนขี้ล็อบบี้ต้องการตัวนะจ๊ะ
เดี๋ยวกูจะซ้ำกล่องพวกมึงทุกตัวเลยกูจะซ้ำแบบเรียงตัวเลยอย่าร้องนะจ๊ะ
แล้วมึงลงไหน
ก็มาเดี๋ยวสัตว์
กูลงจากเครื่อง มีอะไรเปล่ากูลงจากเครื่อง
กูลงไปหามึงมากเลยอ่ะปากดีอย่างเงี้ย
มาดิก็มาดิก็มาดิครับ ก็มาดิหูหู อย่ายั่วพี่นา
เออ
หิวแสงหรือว่าไงน้อง
นี่
กรุณาอย่าแสดงกล้ามดากให้มันมาก เหม็น อย่าห้าวมาเผาเผา
อย่าห้าวมาเผาเผา
เหม็น เป็นอะไรวะวิ่งวิ่งอยู่วูบเฮ้ย นี่เหมือนขี้ล็อบบี้เอาไปแดก
ช้ำ
เดินไม่เป็นกระเด็นกันทั้งตี้เลย
ซ้ำศพด้วย
ทีหลังอย่ามาฉายแสงอ่ะพี่น้อง
โดนปะ
อย่าเห้ามาเผาเผา
เรียบร้อย
เคนายอะไรเคนาย
คินะคินะคินะห้อยยะ
เฮ้ย Free Fire น่าจะเปิดไมค์คุยกันได้นะเวลาอยู่บนเครื่องนะแต่เวลาลงไปไม่ต้องเปิดคุยก็ได้ขอแค่ในเครื่องบนเครื่องที่เดียวพอ มึงมาดิก็มาดิบอกเลยว่าน่าจะมันกันน่าดูอ่ะ <laughs> น่าจะมีการเกลียนกันเยอะเลยแหละคำคม Free Fire
ถึงแม้ว่าพี่เนี่ยจะเล่น Free Fire ไม่เป็นแต่พี่เนี่ยอยู่ rank Grandmaster นะเว้ยเจี๊ยบ
ฉาบ <laughs> รุ่นนี้ไม่ใช้คำว่าเฉียบรุ่นนี้ต้องใช้คำว่าฉาบนะบ้านข่อย
อ้าวมื้อนี้สิมารีวิวเกี่ยวกับบ้านเมืองของข่อยเนาะนี่ก็คือบ้านข่อยเนาะเส้นทางมันเบิ่งเป็นตาย้านแต่ก็บ่เคยเกิดได้อุบัติเหตุนะบ่เคยเอ้ยอ๋อ ตายแล้วกำลังบอก
บ้านข่อยบ่เคยเกิดอุบัติเหตุเด้ติหัวค้างคาวหน่อย
ฉันมันแค่วายร้าย
อยากได้ยังหัวค้างคาวเอาไปเลยนะ ไม่ได้โกหกนะครับของจริงฮะหัวค้างคาวฮะ very good เป็นไงบ้างครับผู้ชมชอบไหมครับถ้าใครชอบก็ลืมกระทืบไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับพบกันใหม่ที่หน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บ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 
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.